ตะวันตกนะครับตัวแทนของแต่ละกลุ่มนะครับช่วงนี้เราต้องทำเวลากันนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับกับการได้ได้ชมดนตรีเพราะๆนะครับจาก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใคร
เรา
ใครที่ใครที่มา
ต้องกราบเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาว
อ่ะ
biker นะครับตัวแทนของแต่ละกลุ่มนะครับนะภูเก็ตมาเลยนะครับคาวบอยอินเดียนนะครับ และก็สายป่านของพวกเราทุกทุกท่านนะครับเชิญเลย
กลุ่มไหนที่มาแล้วเชิญครับเชิญเชิญด้านหน้าเวทีเลย
ตอนนี้คุณเพื่อนมาแล้วครับคุณเพื่อน
นี่มาเลยต้องว่องไวนี่มาจาก
นะ มาข้างหน้าเลยครับมาข้างหน้าเลย
โลชัยภูมิครับตัวแทนมาเลยครับมา
ชัยภูมิ
มาตัวแทนมา
มาเลยเดินมาเลย
จาก บรูไนนะครับ
บรูไน
จากมาเลเซีย
มาเลเซีย
บรูไนมาเลเซียสิงคโปร์
welcome welcome
นราธิวาส วันนี้
สุไหงโกลกมาเลย
ความรักได้ส่งถึงพวกท่านแล้วเชิญเลย
หาดใหญ่หาดใหญ่สงขลา กระบี่ นะครับพี่ออสมาอย่างพี่ออสมาพี่ออสสามล้อมายังครับ
มาแล้วครับกับทีมกระบี่มาแล้วครับระนองนะครับภูเก็ตซูมันซูมัน
ส่งมันมาเลยครับคุณดำ
นะครับโกไข่นะโกไข่มาครับ
หัวไข่
หัวหินครับออนแวมไพร์
ออนผ่านมาแล้วครับตั้งแต่เมื่อคืน
เปิดทางนะครับด้านขวานะครับเปิดทางรัสเซียมาแล้วครับรัสเซีย
รัสเซีย
รัสเซียนะครับ
เชิญครับ welcome นะครับสำหรับพี่น้องชาว biker นะครับทุกสายป่านจาการ์ตามาด้วย นะครับแล้วก็ ปากน้ำนะครับจากสายเซนทวี มา
ปากน้ำครับไดโนเสาร์
ไดโนไดโนเสาร์ครับ
สโตนเฮดครับ
สองวันสองวัน เทศ
แหลมฉบังไรเดอร์
มา